สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ กรีน ฮันเตอร์ นะครับ หลังจากตอนที่แล้ว เราพาไปดูวิธีการถีบกระดานเก็บหอยแครงกันมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูที่มาของกะปิคลองโคลนนะครับ กะปิที่ทำจากเคยนะครับ ในขณะที่อื่นใช้กุ้งนะครับ อันนี้พี่บัวคนเรือของเรากำลังจะเอาละวะนะครับผม เป็นเครื่องมือประมงชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านเอามาใช้ดักเคย หรือที่บางคนเรียกว่าป้องเคยนะครับ เคยเห็นหมาไหม พี่เขาบอกว่าหอยอะไรนะ
หอยตะโก
ตะโกม
ตะโก เขาบอกว่าหอยมาติดเองค่ะไม่ได้มีการทำอะไร
ไปไหมดุกกี้
วันนี้ขาว
แล้ว ใส่เครื่องแบบแล้วตอนนี้เราได้อาวุธพิเศษที่จะนำมาใช้ในการตามล่าหาสิ่งมีชีวิตที่จะเอามาใช้ทำวัตถุดิบในการทำกะปินะครับ อันนี้ก็อยู่กับ น้องเดียนะครับผมแล้วก็น้องจุ๊บนะครับ
น้องเจี๊ยบ ไม่เคยเรียกถูกเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จำผมได้ไหมที่มาปลูกป่า <laughs> อันนี้มาถ่าย อันนี้กุ้งหรือเคยครับ
อันนี้กุ้ง กุ้งกับเคยนี่มันเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกุ้งมันจะใหญ่กว่าเคยเนี่ยเคยนี่เคยนี่ตัวเล็ก
อ๋อ อันนี้คือเค
อันนี้คือเคยเดี๋ยวขอดูหน่อย
ย
เดี๋ยวขอไปเรียกดูหน่อยเดี๋ยว
อันนี้เคยใช่ไหมคะเล็กๆนะ
ตัวเล็กนะเคย
อันนี้เล็ก
ตัวเล็กๆนะครับแทบจะมองไม่เห็นครับ
ช้อนนั้นก็ดู เดี๋ยวเขา
ปกติจับเคยต้องจับน้ำขึ้นหรือน้ำลงครับ
น้ำลงก็มี
อ๋อน้ำลง
น้ำลง
ตอนที่ปีกมันนะ
กุ้งที่ว่าใส่ส้มตำ
เคยแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
ทำน้ำปลาหวานน้ำมะม่วงไง นะ
ปีกมันนะ
ออกแล้ว
นู่นเคยออกแล้ว
เคยนั้นไม่ใช่กุ้งนะครับเคยกับกุ้งเพียงอยู่ในไฟลัมสัตว์ขาป้องเหมือนกัน แต่ว่าวิวัฒนาการแยกจากกันนะครับเป็นคนละวงคนละสปีชีส์กัน
เอาใส่ปากไปเลย
กินได้
มันกินได้เลยใช่ไหมคะ
บีบน้ำมะนาวแล้วต้ม
เพราะมันดังดึกดึกดึก
เคย
อันนี้เขาเรียกว่าชนิดอะไรนะครับ
ในตัวเล็กกับตัวใหญ่
คือตาดำ
ตาด
ไอตัวนี้เราก็ไปแบบไปทำกุ้งแห้งใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ำชนิดไหนมันเยอะสุดครับ ส่วนใหญ่มันเป็นตาดำ
ช่วงนี้เคยตาดำ
ตาดำเยอะ มันมีฤดูของมัน ฤดู
มันมีทุกฤดู
ทุกฤดู
แต่ว่าเนื้อแต่ว่ามีมากมีน้อย
แล้วจะลมวันนี้ลมแรงเลย
รายได้ดีไหมลุงจับเคยเนี่ย
ช่วงนี้ก็มีเป็นบางวันบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยแล้วแต่ลม
ก็ประกอบกับหาอย่างอื่นด้วยเนาะ
ก็เก็บหอยแครงเสริมมั้งวิ่งเรือมั้ง
โดยธรรมชาติเนี่ยเวลาน้ำขึ้น กองทัพเคยนับล้านล้านตัวก็จะขึ้นมาหากินตามป่าชายเลน เวลาน้ำลงมวลมหาประชาเคยก็จะกลับลงทะเลไปนะครับ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละวันจะไม่ตรงกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์ หรือว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับชายฝั่ง เก็บข้อมูลตรงนี้ทำเป็นตารางน้ำ ให้ชาวบ้านได้ใช้อ้างอิงนะครับ เวลาน้ำลงชาวบ้านก็จะใช้ละวะมากางดักเคย ซึ่งบรรพบุรุษของชาวคลองโคนในสมัยก่อนนั้นจะใช้ผ้ามุ้งในการดักเคยนะครับ แต่ปัจจุบันเครื่องมือก็พัฒนาขึ้นไปตามยุคสมัย โดยชาวบ้านแต่ละคนก็จะมีเคย 25 หลังนะครับ บางวันได้มาก บางวันได้น้อยเฉลี่ยกันไปนะครับ พี่บัวบอกว่าบางวันไม่ได้เลยก็มีนะครับผมถ้าลองมาช้อนดูแล้ว ไม่มีเคยก็พากันกลับบ้านไปเลยก็มีนะครับผม เวลากางละวะก็จะต้องมาเฝ้าเคยกันแบบนี้แหละครับ เพราะไม่งั้นคลื่นทะเลก็อาจจะพัดละวะหายไปได้นะครับ
มันมีลม มันมีลมก็ว่าเราจะหายหมด
น้ำพริกกะปินะครับ มีหลายสูตรแล้วแต่จะรังสรรค์นะครับ บางคนก็เอากะปิไปย่างไฟก่อน บางคนก็ไม่ย่าง อัตราของพริกและเครื่องปรุงก็แล้วแต่คนนะครับผม พอตำเสร็จก็จะปิดท้ายด้วยน้ำล้างครกเข้าผสมเป็นอันจบนะครับ ส่วนอันนี้คือชะครามเป็นเครื่องเคียงอย่างหนึ่งของน้ำพริกกะปินะครับ ไม่ใช่หัวข้อในวันนี้เป็นเมนูที่ผมมักนะครับ ขอสมาเตอะ ผักชะครามนะครับ กินกับน้ำกะทิ วันหน้าถ้ามีโอกาสเราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับชะครามว่ามันเป็นพืชประเภทไหน ต้องเก็บจากที่ไหนนะครับ ถ้ารายการของเราไม่เจ๊งซะก่อนนะครับ ขึ้นจากน้ำมันก็จะตายทันทีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ตายยังเป็นอยู่
น็อก
เขาก็ไปทำความสะอาด
ก็จะน็อกอากาศ
อ๋อมีกั้งปลาด้วย
ได้แล้ว
อันนี้แมงอะไรดิ้น
ตัวก้างกลาง
อ๋อ ถือ น้อง
ไม่เดี๋ยวเขาจะแล่ง
เดียโชว์ ตัวกั้ง
ใหญ่ก็ตัวใหญ่
ก้างนะจับก้างเลย
ก้างจะแล่งแบบนั้น
ตัวกั้ง
กั้ง
เรือนะที่เรามานะ
ที่จันทบุรีเขาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ
นี่ละที่เขาใส่เตี๋ยวไง
เตี๋ยวกั้ง
ใหญ่อะ
เอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวมันดีดเอา
ตำ
เอานี่ออกก่อนเดี๋ยวมันดีดเอา จับเลยระวังระวังไอ้ตรงที่มันหันมา
โชว์หน่อย
นี่คือกั้งนะคะ
ครับ
ปลากระดองไข่อะไรตัวอะไร
รายการของเรานะครับ Green Hunter พามาดูเคยแล้วก็แถมกั้งด้วยนะครับผม
โลอะไร บ้าท ใหญ่
เห็นในเน็ตเขาเขียนว่าประมาณ15 วันมันเกิดมาเนี่ยนะ
อายุประมาณ
แต่มันไม่โตนะ
แต่ไม่โต
เคยนี่จะไม่โต
ไม่โต มันเท่านี้แหละ
ขนาด25 บาท20 บาท
เกิดมา15 วันแล้วก็ตายถ้าเป็นเราจะทำอะไรมีอายุ15
เออ
วัน
อืม
<laughs> นอน
พอเราใส่ว่าเสร็จแล้วก็
ไปมาไปมา
ปลากระบอก
ไอ้หนุ่มพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวกลับวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็มีงานต่อหรือยัง
ครับไปถ่ายที่อัมพวาอะไรต่อ
อ๋อพรุ่งนี้นะค้างกันคืนนี้
ครับผม
แล้วแต่ใครรับ
ครับผม
ค้างเอามาวา
ครับผมค้างอัมพวา
ไปดูหิ่งห้อยป่ะ
หิ่งห้อยด้วย
เราเคยเก็บหอยทำหลายอย่าง
จะได้ดูเปล่าฝนมันตก
แล้วแต่จะรับ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปลุ้น
เออ
หิ่งห้อยฝนตกมันก็ออกหิ่งห้อย
อย่าง
จะไปเตะสายไฟ
มันก็มี
รักอาชีพใส่เคยแต่อาชีพวิ่งเรือรับนัก
เขาหลุดเนี่ย ฮะ
มันไม่มีแล้วของ
ท่องเที่ยว
ฮะ
ปลอมมันเป็นของจริงนี่แหละ
เนี่ย
มันบินได้ผมเห็น
นะ
มันบินได้
อ๋อ
ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการทำกะปิค่ะ ว่ามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตากเลยเพราะว่าเราใส่เกลือ
เป็นเคยน้ำลึกน้ำตื้น
ตามสูตร แต่ถ้ามันมีฝนเนี่ย ถ้ามันมีฝนเราต้องอัดเกลือเพิ่มเข้าไปแต่ถึงว่ากะปิเค็มปีเค็มใช่ไหม เวลาแดดมันไม่มีเราก็ต้องอัดเกลือเพิ่มเข้าไป
ขั้นตอนการทำกะปิก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นำเคยมาตากแห้งบดแล้วหมักด้วยเกลือนะครับ
สีแดด
ถ้าวันไหนแดดไม่ออกตากเคยไม่ได้ก็ต้องอัดเกลือเพิ่มนะครับ ไม่งั้นเคยจะเสียหมดนะครับ ดังนั้นเคยที่ผลิตในหน้าฝนจึงเค็มกว่าปกตินะครับ
4 วันนะ
4 วัน วันหนึ่งหนึ่งแดด
วันละแดด
ละแดด 4 วัน
ของคน
วันละแดด4 วันกว่าเราจะได้มา
ให้มันแห้งแล้วก็
แล้วก็มาใส่ ตีกองตีกองแล้วก็นวด นวดแล้วมาหมักใส่ถังนี้
กรองแล้วนวดเอามาหมักแล้วใส่อะไรบ้างครับใส่
ไม่ต้องใส่ใส่เกลืออย่างเดียวเคยสดด้วยนะ
ต้องใส่ เกลือ เกลือนี่อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
เกลืออัตราส่วนก็100 โลก็เคย100 โลเกลือ10 โล มันมีเคยหางแดง
สองชนิด หางแดง
เคยตาดำ
ตาดำ
แล้วก็เคยดอกหลาว
ดอกเราคือเราต้องแยกกันใช่ไหมครับต้องแยกกันปนไม่ปนกัน
ต้องแยกกัน ปนกันไม่ได้เคยตาดำ
อันไหนราคาดีสุดครับ
เคยตาดำ
ตาดำ
เคยหางแดงนี่โลแค่60 บาท เราส่งมานะ
แล้วอันนี้คืออย่างนี้คือ
เนี่ ยอย่างเงี้ยเคยหางแดง
หางแดงอ๋อครับ
อย่างนี้เคยตาดำ
ครับสีจะไม่เหมือนกันนะครับ
นี่เคยตาดำ สีจะไม่เหมือน
ขอขอบคุณคุณนารินนะครับ สามีของเจสุนันท์เจ้าของร้าน สนใจก็ติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ช่วงกิจกรรมเพื่อสังคม ขอนำเสนอกิจกรรมล่องเรือปลูกป่าชายเลนคลองโคน ซึ่งเป็นอาสากึ่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หรือทริปการกุศลที่ผมจัดในนาม Green Event กิจกรรมสีเขียว โดยค่าใช้จ่ายที่เหลือจากค่าสมัคร เราก็จะแบ่งไปสนับสนุนการดำเนินงานในส่วนของอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นจิตอาสาไม่แสวงผลกำไร ส่วนชุมชนก็จะมีรายได้จากค่าเรือ ค่าอาหาร ค่าต้นกล้า ค่าขายของฝาก ขายของที่ระลึก ค่ากิจกรรมนะครับ เมื่อคนพื้นที่อยู่ได้ด้วยการอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าชายเลนแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำของเราก็จะคงอยู่ตลอดไปครับ